สวัสดีครับสวัสดี FC คอหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คอหวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ แอดก็จะมาลงสูตร 2 ตัวบนล่างไปกับ เป็นสูตรที่ 2 นะครับ นำมาให้ FC ได้ลองพิจารณากันดูนะครับ สถิติเดินมา 5 งวดแล้วนะครับ มาดูย้อนหลังนะครับแอดจะย้อนหลังให้ชม 4 งวด ก็มาดูงวดที่ 2 นะครับงวดนี้เข้าเป็นงวดที่ 2 นะครับนำ2ตัวบนมาตั้งนะครับ8 5จากนั้นบวกกัน8บวก5ได้13 3บวก5ได้8 8บวก3ได้11ได้เลข1จากนั้น1บวก8ได้เลข9จากนั้นเลข9ตัวนี้เพิ่มแต้ม1ครั้งนะครับเป็น10ได้เลข0เราได้เลขเด่นตัวเดียวใช้ตำแหน่งเลข0ตัวนี้นะครับ จากนั้นมาดูคู่ชุดนะครับ นำหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับมาบวกกัน0บวก8ได้8จากนั้น8บวก0ได้8 8บวก8ได้16จากนั้นเลข6ตัวนี้นะครับ ให้นับเพิ่มแต้ม2ครั้งนะครับ6เป็น7และเป็น8และให้ลดแต้ม1ครั้งนะครับเป็นเลข5เราจะได้คู่ชุด4ตัวนะครับ5 6 7 8และผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก80 73เลขเด่นตัวเดียวเลข0มานะครับได้คู่ชุดกับเลข8เข้า08 80เข้า2ตัวล่างนะครับ ก็มาดูงวดต่อไปนะครับงวดนี้มางวดที่3นะครับ นำ2ตัวบนมาตั้งนะครับ7 3 7บวก3ได้10ได้เลข0 0บวก3ได้เลข3 3บวก0ได้เลข3 3บวก3ได้6จากนั้นเลข6เพิ่มแต้ม1ครั้ง เป็น7เราใช้ตำแหน่งเลข7ตัวเดียวนะครับเป็นเลขเด่น จากนั้นมาดูคู่ชุดนะครับนำหลักร้อยหลักสิบบวกกันนะครับ0บวก7ได้7 7บวก0ได้7 7บวก7ได้14แล้วเพิ่มแต้ม2ครั้งนะครับเป็น5และเป็น6และเลข4ลดแต้ม1ครั้ง เป็นเลข3เราได้คู่ชุด4ตัว3 4 5 6 และผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก 7430 เลขเด่นตัวเดียวเลข7มานะครับ ได้คู่ชุดกับเลข4เข้าชุด74เข้า2ตัวล่างนะครับ ก็มาดูงวดต่อไปนะครับงวดนี้มางวดที่4นะครับ สูตรเลขเด่นสูตรแรกนะครับนำ2ตัวบนมาตั้งนะครับ30 3บวก0ได้3 3บวก0ได้3 3บวก3ได้6 6บวก3ได้เลข9จากนั้นเลข9บวก1แต้มได้10ได้เลข0เราได้เลขเด่นตัวเดียวตำแหน่งเลข0ตัวนี้นะครับ จากนั้นคู่ชุดนำหลักร้อยแล้วก็หลัก10บวกกัน4บวก3ได้7 7บวก4ได้11ได้เลข1นะครับ1บวก7ได้เลข8แล้วเลข8ตัวนี้เพิ่มแต้ม2ครั้งนะครับ8เป็น9แล้วก็เป็น0และ8ลบ1แต้มนะครับ ได้เลข7เราได้คู่ชุด4ตัว7 8 9 0และผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก5509เลขเด่นเลข0มานะครับ ได้คู่ชุดกับเลข9เข้าชุด09งวดนี้เข้า2ตัวบนนะครับ ก็มาดูงวดต่อไปนะครับงวดนี้มางวดที่5นะครับ นำ2ตัวบนมาตั้งนะครับ09 0บวก9ได้9 9บวก9ได้18ได้เลข8จากนั้น8บวก9ได้17ได้เลข7และ7บวก8ได้15ได้เลข5จากนั้นเลข5ตัวนี้บวก1แต้มนะครับ ได้6เราได้เลขเด่นตัวเดียวตำแหน่งเลข6ตัวนี้นะครับ จากนั้นมาดูคู่ชุดนะครับนำหลักร้อยแล้วก็หลัก10บวกกัน5บวก0ได้5 5บวก5ได้10ได้เลข0 0บวก5ได้เลข5จากนั้นเลข5ตัวนี้เพิ่มแต้ม2ครั้งนะครับเป็น6แล้วก็เป็น7และ5ก็ลดแต้ม1ครั้ง เป็นเลข4เราได้คู่ชุด4ตัว4 5 6 7และผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก6 4 6 9 เลขเด่นเลข6มานะครับ ได้คู่ชุดกับเลข4ได้6 4งวดนี้เข้า2ตัวล่างนะครับ ก็มาดูงวดต่อไปนะครับงวดนี้เป็นงวดที่6นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับก็มาคอยลุ้นกันนะครับ มาดูวิธีคิดนะครับนำ2ตัวบนมาตั้ง6 9 6บวก9ได้15ได้เลข5จากนั้นนำ5บวก9ได้14แล้ว4บวก5ได้9จากนั้น9บวก4ได้13ได้เลข3แล้วเลข3ตัวนี้บวก1แต้มนะครับ ได้เลข4เราใช้ตำแหน่งเลข4ตัวเดียวนะครับเป็นเลขเด่นนะครับ จากนั้นมาดูคู่ชุดนะครับนำหลักร้อยแล้วก็หลัก10บวกกันนะครับ4บวก6ได้10ได้เลข0แล้ว0บวก4ได้เลข4 4บวก0ได้เลข4จากนั้นเลข4เพิ่มแต้ม2ครั้งนะครับเป็น5แล้วก็เป็น6และเลข4ตัวนี้นะครับก็ลดแต้ม1ครั้งเป็นเลข3เราจะได้คู่ชุด4ตัวนะครับ3 4 5 6ก็จะได้เลขเด่นบนล่าง4ชุดนะครับ ก็จะได้ชุด4 3นะครับ แล้วก็ชุด4 4แล้วก็ชุด4 5แล้วก็ชุด4 6นะครับ ประจำงวดวันที่13นะครับ เดือน2 2569สำหรับเลขเด่นสูตรนี้นะครับ แอดจะเน้นให้ที่ชุด4 5นะครับ ชุดเดียวนะครับ ชุดกัน4 4ให้เน้นไปที่ล่างนะครับ กันบนนะครับ โอเคนะครับสำหรับเลขเด่นสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่2นะครับ แอดเจาะให้ตัวเดียวนะครับ4 5ให้เน้นที่ล่างนะครับ กัน44นะครับประจำงวดวันที่13เดือน2 2569สูตรนี้เป็นสูตรที่2นะครับ สูตรแรกแอดเจาะให้50นะครับ แอดก็จะจับชุด4ตัวให้นะครับ ก็จะได้ชุด4 5นะครับ5 0และอีกชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นชุด4 4 5 0นะครับ แอดจับให้2ชุดนะครับสำหรับชุด4ตัว ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่2นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับสถิติ5งวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่6ก็ขอให้เดินต่อนะครับ FC จะได้โชคดีนะครับ และก็สูตรแรกก็ขอให้เข้าขอให้เดินต่อนะครับ ให้มาครบ4ตัวนี้เลยนะครับ FC จะได้เฮงๆปังๆนะครับ ก็ย้ำเตือนกันเสมอนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเพียงแค่การคำนวณเท่านั้นนะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ